สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Starbucks ที่เอ่อ pre-order มาจากเกาหลีนะคะ อันนี้ที่ตัดสินใจซื้อเลย ก็คือใบนี้มันจะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นที่แบบน่ารักมาก fluffy มากอ่ะเดี๋ยวมาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง จริงๆมันแบบเป็นธรรมเนียมเนาะทุกปีอะ Starbucks ที่เกาหลีเขาจะจัดกล่องสุ่มแล้วข้างในก็จะมีฮะไม่เห็นมีหรอเมืองไทยไม่มีนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแกเอามากัน เอ๊ะ กล่องเป็นไอ้นี่ปะเอ๊ะ หรือกระเป๋ามันไม่ได้เป็นกระเป๋าเก็บความเย็น
เป่าเฮ้ย เป็นไงของมัน
เอ้ย แต่ว่าของปีที่แล้วเออใช่เป็นกระเป๋าถือ คือปีที่แล้วว่าเป็นกระเป๋าเก็บความเย็น แต่ว่าปีนี้เป็น feel แบบว่าเหมือนกระเป๋าแบบเขาเรียกอะไรกระเป๋าปิกนิกอะ
ก็ได้ใช้
picnic bag เนาะ
แบบไม่รู้
เออ ใช่เหมือนกระเป๋าแม่ลูก น่ารักน่ารักแต่ใบเนี้ยชอบ สีน่ารักดี อ่ะมาดูกันข้างใน
นี่ทิ้งไม่ได้ได้กระเป๋าแล้ว
ข้างในมีอะไรดูนะ หาคัตเตอร์กัน ตื่นเต้น ตึง
โอ้
ยัง อุ้ย <laughs> ยังไม่เห็นเลยเลย <laughs> คือของเขาจะแบบยังไงก็คุ้มคราวที่แล้วอะปีที่แล้วก็ซื้อมา อันนี้เป็นใช่ Ready Brew Single Origin Colombia จึง แล้วตัวเองกินกาแฟไหม ก็ไม่กิน อุ้ย อุ้ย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 อ่ะมาดูของกระจุกกระจิกก่อน กระจุกกระจิก นี่อะไรอ่ะ อะไรอะไรอ่ะ เลมอนอุ้ยน่ารัก เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะพวงกุญแจห้อยแก้วใช่ปะ
มั้ง
ฮึบฮึบ
ใช่
น่ารักเนาะ
บีดแรป
เฮ้ยแล้วมันแล้วมันจะติดกับแก้วยังไงอ่ะ อยากรู้อ่ะ
ห้อยมือถือเปล่า
ไม่ใช่ มันน่าจะต้องห้อยกับแก้วเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวแกะดูแกะดูอันนี้อยากรู้เอ้ย
มีแก้วมีที่ห้อยด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขาห้อยกับหูได้ อ่าห้อยมือถือได้ ห้อยแก้วได้เหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ดูนี่ เฮ้ย
ผมขอดูสตาร์บัคตรงไหน
นี่นี่สตาร์บัคตรงนี้ไง นี่แล้วแบบเป็นแบบหอยมุกอ่ะ น่ารัก โหของแบบ เอ้ยของน่ารักเยอะอยู่อะวิ่ง <laughs> แก้วน่ารักมาก
มี มีสารอยู่ข้างในนะแก้วหรือว่าขวด่
นี เป็นแก้วจ้า น่ารัก เฮ้ย มันเป็นแก้วเหรอ หรือมันเป็น เฮ้ย เป็นแก้ว
แก้วจริง
ไม่ได้เป็นพลาสติก เออ
สองหมื่นแปดพันวอน
นี่ อืม แยงไป convert ไม่ถูกเลย แล้วก็อันนี้เป็นแก้วเก็บความเย็น อันนี้ก็น่ารัก คือคุ้มบอกเลยซื้อมาเท่าไหร่นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ไม่มีราคาเดี๋ยวเรารวมๆมาได้สามวอน
อ่า บวกเลขไม่ทันอุ๊ยอันนี้เป็นแบบ ช้อนส้อมเหรอ เป็นส้อมสองอัน ลายอ่าเป็นน่าจะเป็นคอลซากุระเนาะใช่ไหม อันนี้เป็น reusable cup คือไม่อยากจะคิดความส้มเอยมันแบบเชจูหรอ
เจจู ก็เจจู
นี่ลายน่ารัก แล้วที่บ้านมี reusable cup อะเยอะมาก
เออเป็นเจจูแต่เนี่ยเจจู edition
แล้วเราก็ไม่ได้ใช้เออ แต่ที่บ้านเราไม่มีลายนี้อ่ะต่อไปก็จะเป็นแก้วนี้คือ เก็บความเย็นอีกแล้วว่ะอันนี้เป็นคอลคริสต์มาส อ่า คุ้มไหม โอ้โห กระดาษคืออย่างเยอะ มีอีกไหมอ่ะ
หมด
เอาหมดแค่นี้เหรอ เฮ้ยจำนวนแก้วน้อยกว่าคราวที่แล้วเนาะ
ไม่
คราวที่แล้วแบบรู้สึกว่าได้เยอะกว่านี้
อันนี้จะของแพงหรือเปล่า
เออ แต่ว่าอันนี้ใช่ใช่อาจจะเป็นแบบของแพงเยอะไงที่เป็นแบบพวกเก็บความเย็นอะไรเงี้ย เออทั้งหมดนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า
คุ้มไหมคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้ม
ไม่รู้ต้องลองดูลองดูราคาแบบเนี้ยอันนี้สี่หมื่นวอน
อ่ะอันนี้สี่หมื่นหนึ่งพันวอน
สี่หมื่นหนึ่ง
อันนี้สามหมื่นห้า
อ่าเป็นเจ็ดหมื่นหกอ่าอันนี้อีกสองหมื่นสอง
อืม
เป็นเท่าไหร่เนี่ยเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
ร้านนี้
สองหมื่นแปดคิดยากละ <laughs> คิดสิ
ช็อตตอนนี้ช็อตดึกแล้วช็อต
ช็อต เออมาดึกละ
แสนสองหมื่นหก
อ่าแล้วนี้คิดยัง
ยัง
นี่เท่าไหร่อ่ะหมื่นแปด
แสนสองหมื่นหกกับหมื่นแปดแสนสี่หมื่นสี่
อืมครบยัง
เหลือเนี่ยเหลืออันนี้อันนี้ที่ไม่มีไม่รู้ราคา
อันไหนอันไหน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้หรอ
ไม่รู้อันนี้หมื่นห้าอ๋อสามหมื่นห้ามีเท่าไหร่แสนอะไรวะแสนสี่หมื่นสี่กับสามหมื่นห้าเป็น
สามหมื่นห้า จำไม่ได้ละ ตอนนี้ค่ะ
แสนเจ็ดหมื่นเก้าบวกกันนี้แสนเจ็ดหมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
แสนเจ็ดหมื่นเก้าแสนแปดแสนแปดหมื่นห้าร้อยแสนเก้าพันห้าประมาณสองแสนอะ
โอ้ช่างมีสติ อ่าสองแสนแล้วแล้ว
ไม่รวมกระเป๋าไม่รวมกระเป๋า
rate เท่าไหร่อ่ะ rate เท่าไหร่ หมดแล้วจริงปะเนี่ยเฮ้ยมันดูน้อยๆอ่ะปริมาณ
ยังไม่รวมกระเป๋า
อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะรวมให้ใหม่ดีๆ อีกทีหนึ่งสรุปว่าของก็น่ารักประทับใจรู้สึกของมันจะแบบมันมันได้มันได้ใช้ทุกอันอ่ะ มันมันดูมันดูแพงทุกอันอ่ะ เออ เนาะโอเคสำหรับ คลิปนี้รู้สึกสั้นเหลือเกิน
แสนเก้าถ้าเกิดเทียบก็คือประมาณสี่พัน
เท่าไหร่ บ้า
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ว้าวก็คือ
เพราะว่าเนี่ยนี่คือคือคือเทียบเป็นเงินเนี่ยอันนี้ปุ๊บนี่สี่พันเจ็ดเอ้ยสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทแสนเก้าแต่ยังไม่รวมค่ากระเป๋านะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่าไม่รวมกระเป๋าคือซึ่งกระเป๋าแบบเอ้ยตอบโจทย์มากปิกนิกปิกนิกตอนไหนก่อน แล้วใบสีขาวจะเอาไปใช้ตอนไหนก่อน เนาะ <laughs> คือมีกระเป๋าแบบนี้เต็มบ้านเช่นกัน ไม่ได้ใช้สักทีแล้วก็ชอบซื้อชอบเก็บเหลือเกินโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย